ทำไมถึงห้ามพิมพ์คำว่า Mayใน Facebook เริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่มของวันที่ 27 ตุลาคม 2568 เลยนะครับ การแจ้งเตือนหรือจะเรียกว่าคำบอกเล่า เริ่มผุดขึ้นมาในเพจ หรือข้อความใน Facebook ของแต่ละคนที่ร่วมกับเพจนั้นคำว่า May เปรียบเสมือน keyword ที่ทำลายเกราะของ Facebook ลงอย่างสิ้นเชิง เพราะเมื่อคุณกดเข้าไปดู กดเข้าไปค้นหา สิ่งที่คุณจะพบเห็นคือ ภาพที่คน innocent ไวต่อการสัมผัสนั้นต้องร้องโอ้การแพร่กระจายภาพหรือวิดีโออันตราย กับผู้ไม่บรรลุนิติภาวะในครั้งนี้ มาในรูปแบบของวิดีโอวิเคราะห์ตลาดหุ้น หรือวิธีการพูดเชิงธุรกิจในนาทีเริ่มต้น เพื่อหลอกให้ผู้ชมเชื่อใจ แต่เมื่อรับฟังไปสักพัก ภาพและวิดีโอที่เต็มไปด้วยการร่วมรักก็เผยออกมาอย่างเต็มกำลัง ซึ่งไม่เป็นผลดีแน่ หากเราผู้เยาว์หรือผู้ที่ไม่รู้เดียงสาที่อยู่เพียงลำพังไปเปิดเจอเข้า หรือผู้ใหญ่เหล่านักวิชาการที่บังเอิญไม่ได้คัดกรองวิดีโอ แล้วนำไปเปิดคั่นเวลาเอาไว้ ระหว่างทำการเรียนการสอนท่ามกลางเหล่านักเรียน นักศึกษา หรือพื้นที่สาธารณะที่มีผู้คนอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งเราก็ยังคงไม่สามารถรู้ได้นะครับ ว่าการคัดกรองวิดีโอของระบบ Facebook นั้นกำลังถูกกลั่นแกล้งหรือเสื่อมถอยลง แต่ก็คงการันตีได้ว่าการปิดกั้นนั้นกลับถูกสกัดกั้นเฉพาะการค้าขายออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ต้องมาตกน้ำตื้นที่จัดการกับคลิปวิดีโอแบบนี้ไม่ได้ ซึ่งมีผลกระทบกับระบบสังคมไม่น้อย ยังไงก็ฝากถึงนายมาร์คสากกระเบือเอาไว้ด้วยนะครับ ว่าจงอย่าปล่อยปละละเลย เหมือนเช่นเคย เหมือนเช่นคลิปที่เคยมีการทำร้ายกันของมนุษย์ อย่างที่เคยผ่านมา จนที่บางครั้งเราไม่ได้อยากจะดู แต่เผลอกดเข้าไปดู อย่างไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งตัว ต่อไปหากจะเป็นอย่างนี้ Facebook ก็คงเป็นเพียงช่องทางออนไลน์ เป็นแอปที่ไม่เหมาะสมที่จะเข้ามาทำธุรกิจ หรือน่าไว้ใจพอที่จะอยู่ในอุปกรณ์สื่อสารของทุกครัวเรือนได้ เพราะการคัดกรองที่ล้มเหลวแบบนี้ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์มาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ